รอดตายไปวัน
เอ๊ะเห็นไหม <laughs> เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่นิพนธ์เขาเหวี่ยงดีไหมคะ
อย่างนี้ก็
อ้าว
ทุนก็อย่างนี้แหละ
ค่ะ
ใช่ไหม ก็
อืมสิ
แปลว่าเนี่ยมันไม่มีเงินเนี่ยเซ็ตจะบวกไม่ได้ใช่ไหมก็ขายแบงก์เห็น
ค่ะ
คือตัวไหนประกาศผลงานเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ทั้งโลก
จบ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครทำอะไรหรอกเราไปดูใน
ค่ะ
ในอเมริกาเนี่ยพอประกาศผลงานออกมาปั๊บถ้าประกาศ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดก็จะขึ้นแต่ขึ้นเสร็จแล้วก็ลงมาที่เก่า
อืม
ก็เหมือนกันทั้งโลกนะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีใครไปทำอะไรตลาดหรอกตลาดก็เป็นแบบนี้แหละสู้กันด้วยสู้กันด้วย demand supply คือเงิน แรงซื้อกับแรงขายนะฮะ
ค่ะ
แต่มันก็ลงมาจนถึงจุดที่ หลายคนก็ถามว่า มันจบขึ้น A หรือยังมันจบขึ้น A หรือยังไงใช่ไหม
ค่ะพี่
ลงมาจนกระทั่งที่สร้าง pattern ออกข้างอย่างเงี้ยนะครับแล้วเนี่ย ก็น่าจะมีการ rebound ให้ได้นะเพื่ออะไรฮะเพื่ออ่ะลงมาเป็น A B B ก็ต้อง C ไงใช่ไหม
ค่ะ
จะ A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  ยาวขนาดไหนนั่นมันเสียวนะ
นะนั่นน่ะสิ
A ยิ่งยาวเยอะเนี่ยเพราะปกติ C มันจะยาวกว่า A นะฮะ
<laughs> อุ้ยถ้าเอ
แล้วมันจะหนาวเนี่ยหนึ่งห้าแปดศูนย์
อืม
แล้วยัง A อยู่เลยเนี่ย หนึ่งสามเจ็ดศูนย์เนี่ยสองร้อย สองร้อยจุดใช่ไหม
ค่ะ
แล้ว B ขึ้นไปเท่าไหร่นะฮะจะจากสูงสุดของ B ไป C อ่ะสองร้อยจุดเงี้ยมันเยอะไง ใช่ไหมวันนั้นถ้ายิ่ง
ค่ะ
A ยิ่งลึกอ่ะ
โอ้โห
B และ C ความยาวเท่ากับ สมมติว่าไอ้นี่ลงไปอ่าลงไปรวดเดียวเลยนะ นะครับ
มันเกิดขึ้นได้ไหมอ่ะ
พันสองร้อยเจ็ดสิบ อุ้ย A A ซัดทีเดียวสามร้อยจุดเลยเหรอ
โอ้โห ไม่น่านะคะ
เออ B เด้งไปร้อยห้าสิบ C ลงสามร้อยจุดจากร้อยห้าสิบก็ต่ำจาก นะจากจากพันสามไปร้อยห้าสิบจุด
อืม
<laughs> พันหนึ่งร้อยห้าสิบพอดี
ค่ะพี่
เออเอาไงก็เอาให้มันจบจบนะฮะ
จบจบไป
ไปแต่มันไม่มีทางบังคับได้เพราะว่าคนที่บังคับเราอยู่คือ Federal Reserve
อ
นะคืรับคือตราบใดถ้าเขาไม่ลงดอกเบี้ยนะ
ม ค่ะ
หุ้นมันก็จะขึ้นไม่ได้นะฮะเพราะเราอ่ะเป็นหางแถวนึกออกไหมฮะ
อืม
เป็นตลาดที่ คราวที่แล้วเนี่ย ที่เล่าให้ฟังนะช่วงโควิดเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาที่เราเลยนะเขาฉีด คิว อี เข้ามาในตลาดเนี่ย ห้าจุดห้า ล้านล้านเนี่ย เงินไม่ได้เข้าจากเราในช่วงโควิดเลยนะ
อืม
นะครับเงินมาเข้าเราอ่ะเดือนสิงหาปีสองหนึ่งนะ
อ๋อช่วงสิ
โควิดมันเกิดตอนมีนาปีสองศูนย์นะปีครึ่งเนี่ยเราต้องดำน้ำอยู่กันเองอ่ะนะฮะ
เราก็ผ่านมาได้
แล้วก็ทำหุ้นขึ้นไปจนถึงพัน
<laughs> เออ
พันหกเออแล้วเราก็ผ่านมาได้เออเออคือเราก็มีฝีมือ
แล้วก็ นี่กันได้นี่นะ ค่ะ
เราก็มีฝีมือไงนะฮะ
อ่า
แต่เงินเนี่ยมันเข้าไปใน NASDAQ ไปเวียดนามนะครับไป ไปในดาวโจนส์ขึ้นทำนิวไฮกันไปตอนตอนโควิดนะมันไม่มาเราเลยนะ
อืม
มันมาตอนท้ายเนี่ยนะฮะ
อาตอนท้ายค่ะ
เออนะครับแต่สรุปมาแล้วขาดทุนเนี่ยไม่ได้ว่าใครเก่งกว่าใครนะ
ค่ะเขาก็ขาดทุนเหมือนกัน
ถ้าดูจะถือว่าเนี่ยตลาดขายไอ้ฝรั่งขายหุ้นเนี่ยใครขาดทุนนะ
อืม
พอเข้าพันห้าร้อยห้าสิบอ่ะ นะฮะ แต่พันเจ็ดเราก็ขายสองปีติดเลยนะฮะ
ค่ะ
เราก็มารับพันหกใช่ไหมฮะ
อ่า
เราก็ลงมาถึงตัวเนี้ยเราก็ถอยรับมาเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่ฝรั่งเข้ามาแล้วเนี่ย
รับถอยรับ <laughs> ค่ะ
แต่สรุปว่าตลาดหุ้นเนี่ยไม่มีใครกำไรขาดทุนนะฮะเพราะขาดทุนขาดทุนทุกคน
อืม
มันไม่ใช่ zero sum game นะฮะมันไม่ใช่ future นะฮะ
ค่ะ
ถ้าได้มันก็เหมือนทุกคนได้มันลงเหมือนทุกคนเสียเพราะหุ้นเนี่ยมันมีคนซื้อหุ้นทุกหุ้นในทุกราคา
ค่ะ
ใช่ไหม
อือหือ
เขาเรียกเวลมันคือความมั่งคั่งแต่ขายไปไหมก็ไม่ได้ขายไปเหมือนเจ้าของเนี่ย สมมติเจ้าของ Gulf Energy เนี่ยเขาก็มีหุ้น สองแสนล้านก็จะขายเงินสองแสนล้านไปทำอะไรใช่ไหม
มี
มันลงไปเหลือสองหมื่นล้านเนี่ยมันถือว่า Gulf มันลงไปจนเหลือสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็ยังมีสองหมื่นล้านที่เขาขายได้ใช่ไหม
มี อ่า
มันก็ใช้มันก็ใช้ไม่หมดอยู่แล้วอะใช่ไหม
อืม
เขาเรียกเวลเวลเวลคือความมั่งคั่งแต่พวกเราอะ
เวล
ชาวแมงเม่าทั้งหลายเนี่ยก็หากินไปวันๆก็เรียก
<laughs> ถูก
หาส่วนต่างจาก ราคาหากินไปวันๆไม่มีเวลอะไรกับเขาหรอกนะฮะ
นะคะ อืม
ขอมีแค่เงินไปซื้อข้าวกินอะไรเงี้ยนะ
ก็เก่งแล้วค่ะ
เออคนละวัตถุประสงค์กันนะครับเพราะนั้นหุ้นจะลงเนี่ยเฮ้ยเราติดหุ้นไม่ได้นะฮะ
อืม
พี่ก็บอกว่าตอนนี้กลุ่มที่ประกาศผลงานแล้วแล้วก็คือเนี่ย นะเห็นไหมฮะแอดวานซ์ประกาศแล้วกำไรดีโตนู่นนี่นั่นลง
อืม อื
ลง
ม
ลงแบงก์ประกาศแล้วอ่ะนี่เหลือ
อารมณ์
เค-แบงก์ ตัวเดียวใช่ไหม
ค่ะพี่
เดี๋ยวก็ลงนะฮะอ่าน้ำมันใกล้ประกาศแล้วใช่ไหมอ่าปตทสผลงละราคาน้ำมันลงด้วยเอาลงนะท็อปเนี่ย
ใช่อันนี้ลงรอแล้ว อืม ค่ะ
อ่ะ ก็มันก็ยากนะครับที่จะไป ทำอะไรในจังหวะตลาดที่มันยากนะก็เล่นน้อยๆ
ค่ะพี่ อุ้ยแต่ทีเฟกทีเฟกค่ะ
เฟกที่เฟก
เห็นหลายคนบอกว่ายังกับรถไฟเหาะเลย
เราต้องยอมรับว่าอย่าเล่นเยอะนะครับ
ค่ะ
อ่ะมาดูทีเฟก หุ้นมันก็ยากเนาะ
จริงพี่
ทีเฟกก็เหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากเมื่อเช้า
ค่ะ
เมื่อวานปิดที่นะครับ แปดห้าเก้านะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไป อ่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานคือเมื่อวานนะครับ อ่าเมื่อวานคือที่สามเอ็ดนะครับขึ้นไปถึงแปดหกเก้านะฮะ แล้วก็ข้างล่างแปดห้าสองนะครับ วันนี้นะฮะเช้านะครับได้เงินไปแปดหกสองลงไปแปดสี่เก้านะตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ที่เดิม
อ่ะ ค่ะ
ครับตรงราคาเปิดเหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
อ่าเทรนด์ตรงนี้ก็ไปวัดกันพรุ่งนี้ต่อละเพราะคืนนี้เป็นคืนสำคัญนะฮะ
ค่ะ
แต่มันก็สำคัญยังไงมันก็ไม่ได้บอกนะครับว่าถ้าเฟดบอกว่า หยุดขึ้นดอกเบี้ยนะฮะ
อืม
แล้วจะเป็นยังไงเนี่ย นะฮะ มันก็ตีความเป็นสองฝั่งบอกบอกว่าถ้าไม่ขึ้นดอกเบี้ยอ่ะแสดงว่าคราวหน้าจะขึ้นอีกก็ป่ะ มันพูดอะไรอีกอ่ะ
อืม
อันนี้ก็ยังไม่จบนะ
ค่ะ
นะครับไม่มีผลดีกับกับ สินทรัพย์เสี่ยงอ่าว่าไปนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็บอก ไปเลยจะได้จบ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ขึ้นไปเลยแล้วก็บอกว่าต่อไปไม่ขึ้นแล้วจะได้จบ พี่ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกมันก็อืมอมอมอะไรอยู่เงี้ยมันไม่มีทางหรอกนะครับ นะครับข้อมูลขนาดนี้ Federal Reserve ยังไม่ได้พูดอะไรชัดเจนว่าขึ้นแล้วจะต้องทำไงหรือไม่ขึ้นหรือถ้าไม่ขึ้นก็คราวหน้าก็บอกคราวหน้าอาจจะขึ้นอีกนะถ้ามีเงินเฟ้ออะไรเงี้ยนะก็จะว่าไปเรื่อยนะ
อ่า
ว่าแก้ไปเรื่อยเลยนะครับแต่ที่เขาบอกชัดเจนก็คือว่า หลังไตรมาสสองไปแล้วอาจจะมีการลงดอกเบี้ย
ค่ะ
อันอันนั้นอันนั้นคือที่ ดอพอตค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะ อ่ะเพราะนั้นคืนนี้ลุ้นอะไรก็ไปลุ้นทองคำดีกว่านะครับผมไม่เกี่ยวกับหุ้นผมไม่เกี่ยวกับหุ้นนะฮะ
ทอง
หุ้นเราก็เห็นละใครจะขายหุ้นแถวนี้
ค่ะ
ก็เชิญก็ขายไปใช่ไหม คนที่อยากซื้อก็ซื้อไปแต่หุ้นอะไรไงนะฮะ หุ้นของพวกเราเองสมาชิกคนไทยเนี่ยดูนะที่เล่นอยู่ฝรั่งไม่มีนะ บีเกมหกสิบเหลือยี่สิบสอง
ค่ะ
ใช่ไหม อี เอ ร้อยหนึ่งเหลือสี่สิบสามอันนี้หุ้นคนไทยเล่นนะ จี พี เอส ซี หกสิบเหลือสามสิบเก้า
คนไปเยอะมาก
เอ่อมาเช้าพี่แนะนำเอ็กโก้ไปนะเอ็กโก้พี่ขึ้นนะ
ค่ะอ่าคืนนี้
เอ่ออ่าแล้วก็อ่าหุ้นของคนไทยนะมีอะไรอีกล่ะ
ค่ะ
อ่า
ซี บีจี
จีพี จี ร้อยห้าสิบห้า หรือเจ็ดสิบหุ้นไทยหมดเลยนะ เจมาเจ็ดสิบเจ็ดสิบเหลือสิบหก
อ่า โอ้โหเหลือสิบหก
เจ เอ็ม ที ก็เก้าสิบกว่าเหลือสามสิบ
ค่ะ นี่คือเราเล่นกัน
ซิงเกอร์หกสิบเหลือเก้าบาท นี่หุ้นไทยหุ้นไทย
อืม
สวัสดิ์เมืองไทยพวกนี้ก็อยู่ระดับแปดเก้าสิบเหลือสามสิบเหลือสี่
ค่ะพี่
นะครับ
ลงมาหมดเลย
อ่าแล้วแล้วแล้วหุ้นพวกนี้จะลงต่อต่อไปจะไหนอีกล่ะก็ลงมาตั้งเยอะแล้วนะฮะ
อืม
ฝรั่งก็ไม่มีอ่าเพราะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นหุ้นอ่า เค ซี อี นี่ก็ไม่ใช่ว่าห้ามสองนะครับสูงสุดคือเก้าสี่เก้าห้านะ เค ซี อี กับฮาน่าตอนนี้ก็
ตอนนี้ห้าสิบสอง
สร้างปาฏิหาริย์ฐานใหม่ละราคาเท่ากันละ
โอ้โหฐานใหม่
นะฮะ เพราะว่าไตรมาสสาม เค ซี อี จะกำไรโตไตรมาสสองฮาน่ากำไรโตไตรมาสสามจะโตอะไรอีกล่ะ
อืม
อ่าใช่ไหมเพราะนั้นราคาก็จะกลับมาอยู่ที่ราคาเดียวกัน ใช่ไหม
อืมค่ะ
หุ้นก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับไอ้หุ้นที่ลงมาแล้วเนี่ยพี่พูดถึงก็คือไม่ต้องไปขายมันแต่ถ้าจะขายก็คือขายหุ้นที่มันยังไม่ลง
ค่ะพี่
เข้าใจไหม
อ่าฮะ
หุ้นแบงก์ยังไม่ลงสผยังไม่ลงในพูดมาตั้งแต่นั้นตั้งนานแล้วนะครับ
อืม
จนกระทั่งลงมาแล้วเดี๋ยวก็มาถามอ้าวสผลงมาแล้วทำไง
อ่าแล้วหุ้นเล็กสเปคใหญ่ล่ะคะพี่นิพนธ์
อ่ะช่วงนี้ไงก็ยังประกาศผลงานไม่เสร็จก็จะเป็นช่วงประกาศผลการงานของหุ้นเล็กสเปคใหญ่ใช่ไหม
อืม ค่ะ
อ่ามันก็จะดูวูบว่า จี เอฟ ซี นะฮะ ไอ้ไอ้ บี วาย ดี วันนี้ไม่เกี่ยวนะครับแจ้งไปว่าจะเปลี่ยนโครงสร้างเป็นโฮลดิ้งอะไรก็
อ๋อวันนี้เขาบวก
เออไม่เกี่ยวอะไรก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาแล้วก็จบเล่นตามข่าวนะฮะ
พี่
เรามีอะไรอีกล่ะเมฟนะเมฟก็ขึ้นดีนะนะฮะ อ่ะใครใครเรียนมามีหุ้นอะไรก็ไปดูมันแบ่งเป็นส่วนๆนะครับเพราะว่าการพูดแบบเนี้ยคนที่ไม่ได้เรียนเขาจะไม่เข้าใจว่า
อืม
มันอยู่ส่วนไหนโดยเหตุผลอะไรที่เลือกหุ้นแบบนี้มาแล้วถึงเวลาที่จะขึ้นนะครับ
อ๋อ
อ่าก็มาพูดลอยๆตัวหุ้นไม่ได้หรอกนะครับเพราะเดี๋ยวคน
ได้ได้ได้แต่ขอไปตามเดี๋ยวติด
เออมันก็จะไปตามมันก็ติดหุ้นนะฮะ
ค่ะ
นะครับมันต้องไปดูเงื่อนไขของการวิเคราะห์ตรงนั้นคืออะไรแต่เตรียมไว้เตรียมไว้นะฮะ คือสัญชาตสังหรณ์ของพี่ก็คือว่าถ้าเราเป็นคนไทยแล้วฝรั่งมันไม่เข้าแล้วมันขายหมดแล้วแล้วเราต้องเล่นกันเองไหม
ต้องเล่นกันเอง
แล้วหุ้นฝรั่งจะขึ้นหรือหุ้นเราจะขึ้น
คุณเราไหมคะ
เออก็แค่นั้นแหละก็โหดแบบแต่มันต้องบอกว่ามันโหดกว่าเล่นกับฝรั่งนะ
<laughs> อืม
ถูกป่ะ
โหดกว่า
โหดกว่าไง
อืม
ไปดู บี วาย ดี วันนี้เล่นเนี่ยพวดไปตอนนี้ลงมาก็หมดแล้ว
แล้วก็กลับมาที่เดิม
เออใช่
<laughs> โอ้โห
อ่าทองคำทองคำทองคำ
ค่ะ
แนะนำเมื่อตอนกลางวันก็คืออ่ะลงมาแนวรับก็ต้องลองใช่ไหม
ค่ะพี่
แนวรับพอดีแล้วเส้นสิบวันนะฮะ ปิดหลุดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ก็ stop loss
อืม
นะฮะ ลงมาโซนล่างนะฮะเป็นขาลงแล้วนะฮะ ขาลงแล้วทำ new low นะ <laughs> ขาลงนะอันนี้ขาลงทำ
ลองทำเอง
frame ร้อยยี่สิบเป็นขาลงก็แหย่ขาเข้าไป
อ่า ค่ะ
น้อยๆนะนะฮะแนวรับก็อยู่ตรงนี้นี่เส้นขาวๆนี่นะฮะหนึ่งเก้าเจ็ดหก หนึ่งเก้าเจ็ดหกก็มาจากแนวรับตรงนี้นะฮะหนึ่งเก้าเจ็ดหกก็ลงมาที่เท่าไหร่ล่ะ ลงมาหนึ่งเก้าเจ็ดห้าไม่หลุดไม่ลงไม่หลุดอะไรหรอกตาม frame สั้นๆนะฮะ
อืม ค่ะ
อ่าแล้วดูว่าคืนนี้มันต้องมีอะไรบ้างแหละเป็นด้าน reserve ใช่ไหม
ค่ะพี่
เออวิ่งขึ้นหรือเปล่าขึ้นไปก็ยังเล่นสั้นอยู่นะครับ
เล่นสั้น
เป็นสั้นดูสัญญาณตรงนี้เริ่มอ่อนแอมากแล้ว
อืม โอ
ใช่ไหม้ เหมือนทำท่าว่าจะจบ
จะลงจบเหรอคะ
ใช่อ่าแล้วถ้าลงมาแล้วเด้งกลับขึ้นไปนะ
อืม
ทาง frame day ยกตัวอย่างลงมาหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เด้งขึ้นไปปิด ไม่เกิน สองพันหกร้อย อ่าก็จะเป็น short
อ่ะ
ก็จะเป็น short หรือรอให้ลงมาแล้วหลุดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ที่ทีแล้วค่อย short ก็ได้นะครับ
อืม
ก็ของผมก็ประมาณนี้คืนนี้ก็คือเล่นสั้น เล่นสั้นอยู่ฮะเพราะว่าสัญญาณ time frame week มันเป็นแท่งแดงมันจะไปขึ้นได้ไง
ค่ะพี่
จะวิ่งขึ้นไปเป็น doji ทำไงนะก็เปรียบปล่อยเป็นแดงไปอย่างเงี้ยนะครับแต่สัปดาห์หน้าก็ จะเขียวก็ค่อยว่าใหม่ใช่ไหม
<laughs> ได้ค่ะ
สัปดาห์นี้ก็ปล่อยแบบนี้อ่าแล้วสัปดาห์นี้มีวันศุกร์ มี nonfarm payroll ใช่ป่ะ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้เทรดไปพรุ่งนี้พักวันศุกร์เทรดใหม่นะครับก็เล่นสั้นหมดแหละนะฮะ
ค่ะ
หน้างานก็เทรดเล่นสั้นหมดนะครับ เล่นสั้นเทรดตรงไหนรับตรงไหนอันนี้ก็พูดยากเนาะ
อืมใช่ค่ะต้องดูนะ
เหมือน ที เฟก เมื่อเช้าอะหน้างานทำไงมันมันไม่มีใครไปบอกได้ว่าหน้างานต้องทำยังไงนะฮะ
ค่ะ
ที่พูดไปก็เหมือนว่าเอาเรื่องเกิดแล้วมาพูดให้ฟังนะฮะ
อ่าเดี๋ยวจะมา
ใช่ป่ะเออไม่พูดดีกว่า
คอมเมนต์อีกค่ะ
มันก็เรื่องสั้นๆเนี่ยเป็นเรื่องหน้างานนะแต่เทรนด์อันนี้ยังไปขึ้นอยู่
อืม
แล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาเป็นลง ที เฟก เนี่ยยังลงอยู่นะ
ค่ะ เป็น
ยังลงอยู่ ที เฟก ยังลงอยู่แล้วหาว่าเรากำลังดูว่าจะกลับขึ้นไปเก้าร้อยเนี่ย นะครับ
ค่ะ
ก่อนลงไปแปดร้อยหรือจะไปเก้าร้อยก่อนก่อนลงไปแปดร้อย หรือจะลงไปแปดร้อยก่อนแล้วค่อยกลับไปเก้าร้อยเอออันไหนก่อนอันไหนก่อนนะฮะ
ค่ะ ลงไปก่อน อ๋อ อืม
นะครับเพราะยังไม่สามารถ rebound จนกระทั่งที่เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้น ที่เรียกว่าคลื่น B ได้นะครับ
ค่ะ
มีอะไรอีกอะที่หมดแล้ว
มี หมดแล้วใช่ไหมคะมีถามเรื่องเวียดนามค่ะสะสมได้ยังคะ
เอ่อถ้าเป็นการลงทุนนะนะครับ
อืม อืม
แล้วเราก็ซื้อพวกลงทุนอะนะครับ คือโดยสรุปแล้วเวียดนามเนี่ยนะครับก็มีสาม cycle เหมือนคนอื่นแหละนะฮะแสดงว่าอันนี้ก็
อ่า
เหมือนเราแหละนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นเป็นเนี่ย A B C ทำท่าเหมือนจะจบแล้วนะฮะ
อ่าฮะ
นะครับอ่ามีหนึ่งมีสองสองก็ ไม่ต่างกับเรานะฮะหนึ่งเขาเล่ามาจากเก้าเจ็ดศูนย์ใช่ไหม
อือฮึ
หนึ่งเขาเข้ามาจากตรงแปดแปดร้อยกว่าสองก็ลงมาพอๆกันเห็นไหมก็คือเป็นสองอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับสองห้ามห้ามต่ำกว่าห้ามย้อนหนึ่ง ห้ามต่ำกว่าตรงตรงตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ
อืม
เนี่ย ตรงราคาปิดแถวเนี้ยนะฮะ เนี่ยตรงตรงโลแถวเนี้ยนะฮะห้ามปิดต่ำกว่านะครับเท่าไหร่ละเก้าหนึ่งหนึ่ง
อืม
อ่ะ ถ้าคุณคิดว่าอันนี้เป็นหนึ่งนะก็มีห้าขึ้นใช่ไหม อันนี้เป็นสองใช่ไหมก็เหมือนลา
ค่ะ
A เนี่ย A เหมือนเราเลย A เหมือนเราเลยนะฮะ A แล้วก็
อืม
B แล้วก็ C นะฮะ
ค่ะ
A จะจบตรงไหนเด้ง B หรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นโซนแถวนี้ก็ ก็มองไงก็ต้องมองว่าก็เป็นโซนซื้อใช่ปะ
ก่อนซื้ออ๋อ
ก็เป็นโซนซื้อ นะครับ
ค่ะ
เพื่อเล่น rebound เป็นขึ้น B นะเราเราคงพูดถึง time frame time frame นี้
ค่ะพี่
นะครับอ่า time frame เนี้ยนะครับ แต่เนี่ย time frame เนี้ยเห็นไหมฮะเนี่ย A B ก็ลงทำอ่าถ้าเป็น A นี้เป็น B ก็ลงทำ C นะครับตอนนี้เป็นหนึ่ง A B C หนึ่งอันนี้ก็หนึ่งใช่ไหมเนี่ย A B C อันนี้เป็นหนึ่งอันนี้ก็ลงทำสองนะครับสองกฎก็คือห้ามย้อนหนึ่งนะฮะเก้าห้าสี่ก็อีกนิดเดียวนะ
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
อีกประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ต่อไปทำมาเราแข็งกว่าเวียดนามเลยเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
แข็งกว่า
<laughs> กลายเป็นเราแข็งกว่า
ค่ะ โอ้โห เขาก็
ก็เป็นโซนที่ถ้าไม่ถึงว่าถ้าถ้าดูจากเฉพาะ
คล้ายๆเรา
ดูยาวแล้วกัน
ค่ะ
เวียดนามนะครับ โหดพอๆกันกับเราแหละนะฮะ
นะ อืม
อาศัยเงินชาวบ้านก็เป็นแบบนี้แหละนี่นะก็เริ่มมีติ่งติ่งละติ่งเนี้ยติ่งมันนะฮะ
ติ่ง ติ่งเขียว
อ่าติ่งติ่งเขียวของก้าวไปมันละนะ
อ่า ค่ะ
ก็ต้องรอดูอันนี้อันนี้ก็เป็นแท่งยาวแท่งยาวเริ่มสั้นเริ่มสั้นนะเริ่มสั้นบริเวณแนวรับแนวรับแนวรับหนึ่งศูนย์สี่สองนะฮะ หนึ่งศูนย์สี่สองหนึ่งศูนย์สองสี่ใกล้แล้วจะเป็นโดจิ
ค่ะ
อ่าแบบเนี้ยนะครับ ก็น่าจะเสี่ยงนะ อันนี้ก็เหลือใกล้ตามเรามาแล้วนะครับใกล้ใกล้ที่จะเป็นเข้าเขต oversold นะ
โอ้ก็โซค่ะ
อันนี้ก็ก็นี่ไม่ต่างกับเราหรอกเห็นไหมเนี่ยอาการเนี่ย oversold oversold divergence นะฮะ
อืม
เหมือนกันแหละเงินไหลออกภูมิภาคเราอะนึกออกไหม
ค่ะพี่
เนี่ยมันก็เหมือนกันเลยถ้าเราดูเนี่ยเราก็เชื่อเอ้ยเวียดนามทำไมลงวะก็ลงเหมือนไทยแหละ
เหมือนเรา
<laughs> ตอนนี้ก็อินโด
โอ
อิน้โดอินโดกำลังตามมานะฮะ
เขาก็ พึ่งเงินต่างชาติเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยเนี้ยลงไหมมันก็ลงเหมือนเราเนี่ยนะครับแข็งดีแข็งแข็งก็เริ่ม
อืม
เริ่มตามโดนมาที่หลังเนี่ยนะครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้มันสื่อสารว่าต่างชาติมีปัญหาเองนะ
อืม
คือเจ๊งในในใน เห็นมาเล่นเทสลาไหมสามร้อยลงมาสองร้อยเจ๊งเลยนั่นแหละมันเจ๊งที่มันก็เก็งกำไรใน
โอ้ เองเลยเหรอคะ
ในดาวโจนส์ใน NASDAQ เจ๊งมันก็มาขายหุ้นเราแหละนะ
ค่ะพี่
เอาไปโปะอ่ะเนี่ยเนี่ยไม่ต่างกันเนี่ยเนี่ยก็เริ่มเริ่มแข็งแต่สุดท้ายก็ลง นะครับทำไมนี่ลงที่หลังก็ เขามีทรัพยากรเยอะ พวกน้ำมันเยอะก็ลงที่หลัง
น้ำมันเยอะอ๋อ
ถูกไหม เออใช่ พวก domestic play นี่อาศัยการบริโภคก็ ลงก่อน
ค่ะพี่
ลงก่อน
วันนี้จะเห็
อ่ะก็เป็นโซนซื้อเก็งกำไรเวียดนามนะครับหรือถ้าติดไปก็สะสมก็พูดได้แค่นั้นแหละนะครับ
น ค่ะ อืม ค่ะพี่ วันนี้จะเห็นหุ้นกลุ่มไฟแนนซ์มีบวกขึ้นมาพี่นิพนธ์น่าสนใจไหมคะ เอ็มทีซ
ก็มันมันก็เหมือนกันว่าถ้าคุณจะเล่นกลุ่มไฟแนนซ์คุณเล่นกลุ่ม
ี
เจ มาร์ท เป็นหุ้นคนไทยทั้งหมดเลย เอ็ม ที ที สวัสดิ์อะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
คืออย่างนี้ถ้าฝรั่งไม่เล่นแล้วเราจะเล่นนะเราไม่ไปเล่นหุ้นฝรั่งเราก็เล่นหุ้นเราไง
เล่นหุ้นเราอืม
เอ็มที สวัสดิ์ติดล้ออะไรพวกนี้มันไม่มีฝรั่งมีไงก็คือคนไทยเล่นกันเองไง
ค่ะพี่ อ๋อ
นะครับ ก็หุ้นโซนแถวเนี้ยวันนี้สามารถบอกได้ไหมว่าฝรั่งซื้อเนี่ย
อืม
ไม่ใช่อ่ะใช่ไหม ก็เราซื้อกันเองเราซื้อกันเองเราก็เล่นหุ้นเราสิ
ค่ะพี่
เรารู้ว่าเล่นขึ้นไปแล้วฝรั่งมันขายใส่เราแล้วเราจะไปเล่นกับมันทำไม
เราก็ไม่เล่นด้วยแล้ว
ก็ปล่อยให้มันขาย ขายน้ำมันขาย ขายแบงค์ที่มันยังไม่ขายให้มันขายลงไปดิ
<laughs> ค่ะ
ขายยิ่งต่ำก็ยิ่งถูกไง นะฮะ
อืม
จะไปรับทำไมอ่ะ
ค่ะโอ้เราก็เล่นหุ้นของเราก็เลย
ก็ของเราลงมาแล้วไงของมันยังไม่ลงไงของมันก็ต้องขายตามลงมาดิ
อืม ค่ะ อืม
ถูกป่ะเปล่าเพราะนั้นถ้าเซ็ตจะลงก็ลงเพราะหุ้นหุ้นฝรั่งไม่ใช่หุ้นเราเราลงมาแล้ว
ค่ะพี่ เราลงมาแล้ว
อ่ะพี่ถามว่าติดซิงเกอร์ห้าสิบหกสิบแถวนี้คุณจะขายเหรอ
<laughs> อุ๊ย ไม่
เก้าบาทคุณยอมตายไหม คุณเล่นหุ้นอ่ะ คุณก็ต้องยอมมาหมดก็หมดไปว่าลงมาเนี่ยเหลือเก้าบาทและซื้อติดไว้หกสิบเนี่ยก็ต้องยอมอ่ะใครจะขายอ่ะใช่ไหม
ถูกต้อง ค่ะ
ขายกับไม่ขายก็ผลเท่ากันจะลงไปบาทหนึ่งก็ขาดทุนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์กับร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณอยู่ดี
ผลเท่ากันอ่ะใช่ปะ
อืม ค่ะ
ก็ถึงเวลามันก็ต้อง ตัดสินใจแบบนึงนะครับ หมดก็หมดอ่ะถูกป่ะ
ค่ะพี่
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะถ้าจะเล่นก็เล่นหุ้นที่มันลงมาแล้วไงใครจะไปเล่นหุ้นที่ยังไม่ลงไง
ค่ะ นะ
ก็คิดแบบง่ายๆถ้าจะเล่นอยู่นะ มีลงทุนไหมล่ะหุ้นบ้านเรามีลงทุนไหมล่ะมีแต่เล่น
ไม่ ไม่มีนะคะ
เล่นเนี่ยมีแต่เล่น
เก็งกำไร
ใช่
<laughs>
<laughs>
ได้ค่ะพี่นิพนธ์
นะอย่า
อืม
อะไรมากมายนะครับ จะร่วมชะตากันอยู่แล้วนะฮะ โดนหมดแล้วบล็อกกุ้งโบล็อกเกอร์นะครับเห็นบางสาขาบอกมี
อาจารย์ยังโดน
มี marketing ยี่สิบสองคน
หืม
ค่าคอม วันละได้หมื่นเดียวอย่างเงี้ย
โอ้
มีบางแห่งก็ปิดสาขาไปแล้วใช่ไหมปลดพนักงานเป็นร้อยคนประมาณเห็น ดี บี เอส ใช่ไหม
ได้รับผลกระทบกันไปหมดเลย
น้องๆ marketing ก็แบบโอ้โห แบบโดนหมดอ่ะนะฮะถ้ายังอยู่ในหุ้นนะโดนหมดอ่ะนะฮะ
อืม ค่ะพี่
เพราะลูกค้าติดหมดแล้วมันจะไปยังไงต่อไง
ไม่มีซื้อขายอืม
นะครับ สาขาใครอยู่สาขานี้ก็ต้องเริ่มหนาวอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะเอาสาขาไว้ทำไมเพราะมันเป็นเน็ตอ่ะ ลูกค้าก็เทรดเองที่บ้าน marketing ทีมพี่ต้องทีมเลยนะ
เก็บเองได้
work from home ทั้งทีมเลย
<laughs> ก็ดีนะคะไม่ต้องมาแบบว่าเช่า
ใช่ปะ ใช่
สถานที่
เพราะนั้นก็ต้องมันก็ต้องเปลี่ยนไปสุดท้าย อาชีพ marketing มันก็จะเปลี่ยนเป็นผู้เชี่ยวชาญนึกออกไหม
ค่ะ
ไม่ใช่คนเชียร์แขกอ่ะต้องมีความรู้
เชี่ยวชาญอืม
เพราะเพราะคนไทยมีจุดดีอยู่อย่างหนึ่งถ้าเขาเขาติด marketing คนไหนแนะนำเขาดีเขาก็จะไม่ไปไหน
อ่าอันนี้เห็นด้วยค่ะ
marketing ย้ายไปไหนเขาก็จะตามไปถ้าคุณทำให้เขากำไรได้อันนี้เรานักน้องๆ
ตาม
marketing ก็ต้องต้องคิดให้ดีว่า ช่วงหุ้นขึ้นน่ะคุณทำให้ลูกค้าคุณกำไรหรือเปล่า
อ่า
แต่ถ้าหุ้นลงเนี่ยคุณบอกให้เขาขายไหม
อืม
ถ้าคุณบอกให้เขาขายแล้วเขาไม่ขายนะครับ
ค่ะ
รู้ไหมถ้าตอนหลังเขามาโทษเราก็จะบอกครับพี่ผมผิดเองครับที่ผมไม่ได้ด่าให้พี่ขาย
โอ้
ยังไงลูกค้าก็ถูก
มาถูกอยู่ดีอืม
เขาก็อยู่กับเราอยู่ดีเพราะจริงๆเขาก็แค่ระบายอารมณ์
ค่ะ
ใช่ปะ
ค่ะ
คือเราไม่สามารถไปบังคับให้ทำตามเราได้เข้าใจปะ
จริงค่ะพี่
ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราไม่ใช่ไปต้องการ volume จากลูกค้านะฮะสุดท้ายมันก็จะพิสูจน์ไงใช่ไหม
ค่ะ
เออมันก็จะพิสูจน์เองอะว่าใครจะอยู่ได้อยู่ได้มันไม่ใช่ว่าล่มสลายไปทุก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 คนที่มีอาชีพ marketing ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องๆก็น้องๆ marketing ก็นะฮะฟังพี่อยู่เกือบ ทั่วประเทศนะครับ
อืม
ก็ต้องกลับไป reskill upskill ตัวเองเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ว่าส่วนที่เรามีหน้าที่ แนะนำ
อืม
เราแนะนำ โดย วิชาชีพนะฮะ จรรยาบรรณครบถ้วนถูกต้องไหม
ค่ะ
อ่าถ้าทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ที่สุดส่วนผลขาดทุนกำไรของลูกค้าไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนที่เราต้องรับผิดชอบ
อืม
แต่ถ้าเราอะนะฮะยังไปฟังข่าวเอาข่าวไปบอกลูกค้าปั่นหัวลูกค้าให้เล่นหุ้นอยู่อะ คุณก็สมควรที่จะ
ค่ะ
ออกจากอาชีพนี้ไป
อืม
เพราะมันอยู่ไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้ค่ะ
เพราะข่าวลูกค้าก็เจอในกลุ่มไลน์เยอะแยะไปหมดไม่ต้องไปบอกเขาหรอก
เยอะเลย
เร็วกว่าคุณอีกนะฮะ
ค่ะ ส่งต่อกันแป๊บเดียว
ใช่เพราะนั้นให้ดูตัวเองทุกคนเนี่ยทั้งทั้ง
ค่ะ
นักลงทุนทั้ง marketing คนอยู่ในเนี่ยนะครับต้องดูตัวเองแล้วล่ะนะครับว่า
ค่ะ
จะอยู่ได้ยังไงแต่พี่เชื่อว่าคนที่มีคุณภาพจะอยู่ได้
อืม ค่ะ
ดูตัวเองปรับปรุงตัวเองนะครับ
ต้องปรับตัว
แล้วก็ แล้วมันจะเกิดมาเองนะครับ
อืม
อย่าไปโทษคนอื่นนะ
อืม
โอเคประมาณนี้
ได้ ค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันยาวๆกับพี่นิพนธ์อีกรอบหนึ่งนะคะ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆนะคะก็เป็น